สวัสดีค่ะ เอฟซี เข้าป่าคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ต้อก็สิพาทุกคนเข้าป่าเก็บคลิปต่อไปนะคะ ดูตอนต่อไปนะคะทุกคน ไปเก็บเห็ดกับต้อค่ะ ต้อก็พาพี่น้องดูตอนต่อไปเนาะค่ะ ตอนแรกจบก็มีตอนสองต่อไปเรื่อยๆ นะคะ การเก็บเห็ดนี่มีไปเรื่อยๆ บ่มีมื้อจบค่ะ สิจบอีกเทื่อหนึ่งก็คือหิมะลงเนาะค่ะ จบอีกครั้งหนึ่งก็คือหิมะลงค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เห็ดหลาย เห็ดงามค่ะ อู้ เบิ่งเลยค่ะ เก็บเห็ด ช่วงนี้สิบ่ค่อยมีแดดเด้อค่ะพี่น้อง ถามหาแดดบ่พ้อแล้วค่ะ มันเข้าหน้าใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็มืดตลอดทั้งวันนะคะทุกคน ไม่มีแสงแดดนะคะทุกคนค่ะ มืดตลอดทั้งวัน เป็นพุ่มพูพุ่มพูอยู่พอส่ำนี้แหละค่ะ เช้าๆ ย่างเข้าป่าเห็ดเหลียวก็บ่เห็นเห็ดดอกพี่น้องเอ้ย ฟางขี้ตา ฟางขี้ตามันมัวนั่นน่ะ <laughs> ที่ขอโทษเด้อ คันผู้ใดกินข้าวอยู่จ้ะ ฟางขี้ตายามมื้อเช้าหาเห็ดก็บ่พ้อ เพราะเห็นแต่ใบไม้ เพราะว่าเห็ดกับใบไม้นะพี่น้อง มันคือกันพุ้น มันยาวครึ่งหนึ่งไปพุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้น เต็มไปเบิด ต้อว่าแต่เอฟซีบ่เห็นดิ มาต้อไปเบิ่งคลิปเนาะค่ะ ยามต้อเฮ็ด ยามมื้อแลงเนาะค่ะ มันก็เห็นชัดอยู่ดีล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้อตา เอ้ย โทษที ต้อน่ะ ตาบ่ค่อยดี คันบ่ได้ใส่แว่นตาค่ะ มาไปเบิ่ง บัดตอนใส่แว่นตาเบิ่งอยู่บ้าน มันจั่งฮู้ว่าโอเค มันชัดดีอยู่จั่งซี้นะคะ คันบ่ใส่แว่นตาก็บ่เห็นหุงเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สายตายาว คันใส่ก็บ่ได้ สายตายาวนี่ใส่แว่นตายางบ่ได้ค่ะพี่น้อง คันเฮ็ดเป็นสองเลนมันก็บ่ถนัดเนาะจ้ะ ต้อก็เลยบ่ใส่ดีกว่า ถ้าใส่ยามตอบคอมเมนต์เอฟซีกับเฮ็ดอีหยังเบิ่งอีหยังดีกว่าเนาะค่ะ ถ้ายางสิมันบ่ถนัดเอาซะเลย เป็นคนสายตายาวค่ะ มื้อนี้ต้อก็มาผู้เดียวค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาผู้เดียวแล้วก็ สามีต้อคันเลิกงานมาต้อก็บอกให้เพิ่นมาเอาเห็ดออกจากป่าซอยต้ออยู่เนาะค่ะ เพราะว่าป่านี่มันสิเป็นป่าบ่ไกลถนนก็จริงค่ะ แต่ว่ามันเก็บลงเขาเนาะ เก็บลงเขาเรื่อยๆ พอลงเขาเรื่อยๆ แล้วเวลากลับคืนนั้นหารถมันขึ้นเขาแหมพี่น้อง ถ้าขึ้นเขาแบกเห็ดขึ้นเขา มันเมื่อย ถึงบ่ได้หลายก็ซ่างเนาะจ้ะ ได้สี่ถุงห้าถุงเสีย มันก็เมื่อยแหม มันแบกบ่ไหว มันแบกขึ้นเขา ปลายมีดเจเดเจเดอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดมีดไว้ถ้าตัดขาเห็ดนะคะ ยามดึงขึ้นมา โอ้ย ขออภัยบังกล้อง ค่ะ ต้อก็สิเอาเห็ดมาเทไว้นี่ก่อนเนาะจ้า เห็ดเทไว้นี่ก่อน แล้วต้อสิไปเก็บเห็ดต่ออีกจักหน้อยเนาะค่ะ มานี่จ้า ไปกันต่อจ้า ไปค่ะ เอฟซีค่ะ ไปเก็บเห็ดกันต่อกับต้อเนาะจ้า อุ้ย อยู่ข้างหน้าเต็มอยู่ค่ะพี่น้องพุ้น กำคึกมึกคิกมิก แต่ว่าสิก้มเอานี่ก่อนจ้า ก้มเอานี่ก่อนเนาะ สิย่างผ่านก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่า เงิน ถึงอันหยุมถึงยาวแล้วมานี่จ้ะ ต้องเอาเห็ดไปกองไว้ เอาเห็ดไปใส่ถุงไว้ ตั้งไว้หั่นไว้ พาสามีมาซอยแบกขึ้นอันเขาซอยเนาะค่ะ อันเก็บนี่บ่ย้าน บ่ย้านพี่น้อง แฮ่งเก็บแฮ่งมันแฮ่งม่วน แต่แบกขึ้นเขา ไปหารถนี่ติ ผู้ข้ายอม ต้อยอมค่ะ ยอมแพ้ เบิ่งค่ะ เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ มันหลายอีหลีเด้ เบิ่งแน่ แม่นเบิดไปทางพุ้น บัดนี้ก็สิค้านเก็บเนาะค่ะ บัดนี้ค้านเก็บก่อน โอ้ย เก็บหลายๆ ก็บ่มีปัญญาเอาออกป่าดอกพี่น้องเอ้ย คันผัวบ่มาซอย มา มาจ้ะ ถึงหยาวถึงหยุมถึงตัด เอามันทุกแนวล่ะพี่น้องเอ้ย ถึงขาขาดก็ดึงเอา ถึงลอดเอาอยู่ใต้ไม้ อื้อหือ เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ ขาขาดดอกหัก เห็ดบ่ถืกฝน เห็ดถืกฝนแล้วมานั่น แล้ง เลยกรอบแหมพี่น้อง คันเห็นหลายก็สั่นดุดๆดัดๆเนาะพี่น้อง คันสั่นดุดๆดัดๆก็อย่าว่าต้อหล่นเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดก็อยากได้หลายที่สุดเท่าที่สิได้เนาะ คันยามเห็นเห็ดหลายก็ต้องสั่นแน่เป็นธรรมดานะคะ ดุดๆดัดๆ หล่นค่ะ คันเห็ดหลายมันก็ค่ำ มันก็แลงแล้วเนาะ ไปๆมาๆสิได้อัน จกเอาจังซี่ เราสิเอาไปตัดขาอยู่บ้านอยู่ซะใดบุพี่น้อง มาตอนนี้มาถึงจุดหม่องจุดเห็ดหลายดีพี่น้อง จุดเห็ดหลายเท่าดีหม่องเนี่ย ดอกใหญ่นำเท่าดีค่ะ ต้อบ่ได้มาหม่องนี้ก่อน ต้อไปเก็บเอาหม่องหนึ่งก่อน มันก็เลยนั่น นี่ค่ะ แป๊บเดียวใกล้ได้เต็มแล้วค่ะ ใกล้ได้แล้ว ได้หลายเติบแล้ว เอาดุดๆดัดๆคราวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คันมันหลายเอามีดตัดเอาจุดๆจัดๆมันคราวเดียวก็ได้ เอา สิให้สามีมาแบกซอยมื้อเนี่ย ให้เขาแบกขึ้นเขาซอย บอกเพิ่นไว้แล้ว เลิกงานมาแบกมาเอาเห็ดนำข่อยแหน่เด้อเฒ่า สะดอก มาซอยข่อย อันขนเห็ดแหน่เด้อ สะดอกว่า เดี๋ยวสิพาเอฟซีเอาไปขายอันนั้น โรงงานใกล้บ้านเนาะจ้ะ โรงงานที่ต้อไปขายเห็ดเผิ้งหวานกับมาดามบ้านนาล่ะจ้ะ โรงงานนั่นล่ะ เป็นจั่งใดเนาะบัดเนี่ย มาเล่านำต้อเด้อจ้ะ เอาบัดนี้ เอาบัดนี้ จบคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ต้อสิยาวค่ะ ต้อสิยาวบัดเนี่ย ต้อสิยาวเด้อค่ะ เพราะว่ามันหลายนะคะ พุ้นค่ะ มันเป็นเส้นเป็นสายไปพุ้น เต็มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ คันจบคลิปนี้ต้อกะสิยาวเนาะค่ะ ใช้เวลายาวให้ได้หลายที่สุดเท่าที่สิหลายได้เนาะค่ะทุกคนค่ะ หยุมๆ ยาวๆ อุ้ย มือกะซูนซูน ซูนขากล้อง ขากล้องปลาหมึกนะคะ ขากล้องปลาหมึกมันดี เวลาเฮาตั้งจึ๊บสิมันบ่ต้องไปหาอีหยังยาก เอาตั้งลงกับพื้นจั่งซี้ได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่ามือเฮาสิ คันจับยกสิมันสิ เนี่ย เอาตั้งจึ๊บเลย ดีค่ะ นี่คันถอนขึ้นมาเลย บ่มีสกปรกสิมันดี มันได้ถิ่มใส่ตาใส่ตาเลย มันสำบายนะคะ แบบนี้ คันแบบนี้ หยุมซะเลย ได้ฮอดหมากมัน เบิ่งนะจ๊ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะบัดเนี่ย ดงเห็ดอีหลีดิบัดเนี่ยจ้ะ เอฟซีค่ะ บัดนี้ต้อก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ มา ต้อสิหมุนเอาหม่องนี้ต่อนะจ้า แต่ว่าก็สิให้เอฟซีเบิ่งอีกหน้อยหนึ่งเนาะ ก็สิบ่ให้เบิ่งหลายเนาะค่ะ ก็สิเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ มานี่ค่ะ เบิ่งค่ะ เพราะว่าต้อสิใช้เวลาหยุมจักหน่อยเนาะค่ะ ยาวจักหน่อยเนาะค่ะ มานี่ค่ะ ได้เวลามื้อลุนนัดกันกับมาดามบ้านนาอีกแล้วค่ะ นัดกันไว้ว่าสิพากันไปเก็บแล้วก็สิเอาไปขายโรงงานไกลบ้านเนาะจ้ะ บัดนี้ค่ะ มื้อต่อไปต้อก็สิไปเก็บกับมาดามบ้านนาเนาะค่ะ เอฟซี เจอกันค่ะ ต้อหล่าพาเพลินกับมาดามบ้านนานะคะ สวัสดีค่ะ ตัดใจลาค่ะทุกคน เพราะว่าค่ำแล้วค่ะ ต้อก็สิได้ไปขนเห็ดออกจากป่าเนาะค่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง เป็นกอเป็นกออยู่ค่ะ เต็มไปเบิดอยู่เบิ่งแน่ พุ้น เป็นเส้นเป็นสายอยู่จ้ะ วันนี้ต้อต้องตัดใจลาแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ค่ะทุกคน มื้อนี้ค่ะ ตัดสินใจออกจากป่ากลับบ้านค่ะ เพราะว่าฝนลงเม็ดปรอยๆ ฟ้ามันครึ้มตลอดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เฉลี่ยอยู่แล้วก็ได้เกือบ 7 ถังเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ต้อนะคะ ที่ติดตามรับชมต้อหล่าพาเพลินนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ